กิเลสที่เป็นดุจมารดาบิดา
ไม่ลืมนะคะว่าการฟังธรรมะเพื่อเข้าใจ เวลาที่อ่านข้อความจากพระไตรปิฎกสำนวนและก็ธรรมะที่ทรงแสดงไม่ง่ายแต่ว่าต้องมีความเข้าใจก่อนและจึงสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังถูกต้องยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนอื่นถ้าเราไม่กล่าวถึงข้อความที่เพิ่งกล่าวถึงเมื่อกี้นี้แต่พูดถึงความจริงให้เข้าใจว่าในขณะนี้ค่ะกำลังมีอวิชชาหรือเปล่า เพราะยังมีอวิชชาจึงต้องมีสังขาร มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะมีอวิชชาถ้าไม่มีอวิชชาแล้วอะไรอะไรจะมีได้ไหมคะก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมีความเข้าใจในเบื้องต้นนะคะว่าอวิชชาเป็นปัจจัยที่จะทำให้นามธรรมรูปธรรมเกิดขึ้นตอนนี้ก็ไม่มีข้อสงสัยแต่ธรรมะก็ไม่ได้มีอย่างเดียว เมื่อมีอวิชชาแล้วนะคะไม่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏแต่ขณะนี้ค่ะมีความติดข้องในสิ่งที่ปรากฏด้วยไม่ใช่มีแต่เฉพาะอวิชชา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยค่ะจึงต้องฟังโดยละเอียดเมื่อเข้าใจแล้วข้อความก็ตรงกับที่ได้ยินแต่ว่าต้องมีความเข้าใจก่อนว่ามีความไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงนะคะย่อมมีความติดข้องแน่นอนเพราะไม่รู้ว่าแท้ที่จริงค่ะสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ความจริงก็คือเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง มีปัจจัยเกิดแล้วดับเร็วมาก ยังไม่ทันรู้เลยว่าเป็นอะไรแต่ก็ติดข้องซะแล้วในสิ่งที่ปรากฏ เวลานี้นะคะถ้าจะพูดถึงการเกิดดับสืบต่อของจิตนับประมาณไม่ได้เพราะว่าเพียงชั่วขณะที่จักขุวิญญาณหรือจิตเห็นเกิดขึ้นเห็นค่ะเท่านั้นนะคะเห็นเพียงสิ่งที่ปรากฏและจิตที่เห็นดับก็มีจิตอื่นเกิดดับรู้รูปที่ยังไม่ดับจนเมื่อรูปนั้นดับแล้วจิตก็จึงไม่สามารถที่จะมีรูปนั้นเป็นอารมณ์ต่อไปได้ซึ่งในระหว่างจิตตั้งแต่เห็นจนกระทั่งถึงรูปดับมีความติดข้องพอใจในสิ่งที่ปรากฏนี่คือความจริงเดี๋ยวนี้ซึ่งถ้าไม่พูดถึงเราก็จะไม่รู้เลยว่าอกุศลทั้งหลายมีมากเพราะว่าเรารู้เพียงว่าขณะนี้กำลังเห็น แต่จะไม่รู้ถึงความติดข้องในสิ่งที่ปรากฏให้เห็น ถูกต้องไหมคะ รู้แต่เพียงว่าเห็น เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่านอกจากอวิชชาก็ยังมีตัณหา เพราะว่ามีความพอใจในสิ่งที่ปรากฏ และก็มีอุปาทาน การยึดมั่นในสิ่งที่ปรากฏว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ไม่ดับที่เที่ยงที่กำลังพอใจอยู่ ด้วยเหตุนี้นะคะ ธรรมะคืออวิชชา ตัณหา และอุปาทาน เปรียบเสมือนมารดา คือเพิ่มขึ้นมาอีกจากที่ว่าอวิชชาก็รวมทั้งตัณหา และก็อุปาทานด้วย และกรรมเปรียบเหมือนบิดา เพราะว่าเป็นเหตุให้กระทำเหตุที่จะให้เกิดนามรูป ถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้ก็จะเข้าใจข้อความนั้นได้นะคะ แล้วก็จะจำได้ด้วย เพราะว่ากำลังเป็นความจริงในขณะนี้ว่ามีทั้งมารดาและบิดา มารดาก็คืออวิชชามีแน่นอน และก็ตัณหาและอุปาทาน เท่านั้นยังไม่พอยังมีเจตนาซึ่งเกิดในขณะที่เป็นกุศลหรืออกุศลซึ่งเปรียบเสมือนบิดา